ยำกุ้งสดมะนาวแซ่บซี้ดนะคะ เปรี้ยวมากๆ สวัสดีค่ะ เมจินะคะทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากๆเลยนะ เมย์มาดึกแบบนี้เมย์จะมาทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากการกินนั่นเอง <laughs> ตอนนี้นะคะตูตาก็คึกมากตูตาคึกมากเลยครับตาไปไหนแล้วครับโอ้โหเข้าเส้นชัยไปแล้วครับนั่นแหละฮะทุกคนก็เนื่องจากว่าเมย์เกิดอาการหิวอีกแล้วนะคะ เมย์ก็เลยจะมาหาอะไรกินแล้วก็จะมาทำเชฟกระทะหลุดเวอร์ชันมินิทำอาหารกินกันดึก ๆ ดีกว่า ปกติเมย์มาตอนดึกใช่ป่ะทุกคนก็คิดว่าเมย์มาตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มันไม่ใช่เที่ยงคืนค่ะ เพราะว่ามันเป็นเวลาตีสามสามสิบสามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อหวย <laughs> คือช่วงที่ผ่านมาเมย์จะนอนดึกใช่ป่ะแต่ช่วงเนี้ยเมย์ไม่นอนดึกแล้วค่ะ เมย์นอนเช้าเลย ช่วงนี้นะคะเมย์ก็ใกล้จะสอบ final อีกแล้วนะคะ เมย์ก็เลยค่อนข้างจะนอนดึกนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เมย์ตื่นสาย <laughs> แล้วเมย์ก็นอนดึกอีกแล้วเมย์ก็ตื่นสายไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่พอตกดึกทีไรเมย์ก็หิวทุกทีไง วันนี้เมย์ก็เลยจะมาทำเมนูที่น่ากินสุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือยำกุ้งสดมะนาวแซ่บซี้ดนั่นเอง เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เมย์ก็ไปกินยำกุ้งสดที่หนึ่งเว้ย คือแบบแถวไกลมากๆอ่ะเออแล้วมันอร่อยมากทุกคนมันแบบอร่อยสุดๆอ่ะพอกลับมาที่บ้านเมย์ก็เลยลองสั่งแถวบ้านเมย์บ้างใช่ป่ะแต่รสชาติมันแบบมันไม่อร่อยเลยแบบเมย์จะร้องไห้อ่ะแบบไม่อร่อยจริง ๆ แล้วก็แพงด้วย เมย์ก็เลยตัดสินใจว่าวันเนี้ยเฮ้ยฉันจะมาทำเองละกัน เพราะเมย์คิดว่าทำเองอ่ะก็ได้ปริมาณที่เยอะในราคาที่ถูกใช่ไหมแล้วก็ทำเท่าไหร่ก็ได้จะใส่เท่าไหร่ก็ได้แน่นๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะไป นี่แล้วก็ไปล้างกุ้งมาเรียบร้อยนะคะ ก็สะอาดมากๆเลยนะ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาแช่กุ้งด้วยโซดากัน เดี๋ยวเมย์ก็จะเอาน้ำแข็งอะใส่ให้มันทั่วกุ้งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะทุกคนระหว่างที่เรารอกุ้งนะเราก็จะมาหั่นมะนาวกันนะคะ แล้วก็จะหั่นแบบปกติเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาเม็ดออกด้วยแหละ ขั้นตอนนี้อันตรายมากนะคะ ผู้ปกครองต้องให้คำแนะนำนะ เราก็จะหั่นทั้งหมดสองแบบนะคะ คือแบบเนี้ยแบบที่มันบีบน้ำง่ายๆอ่ะ แล้วก็อีกแบบนึงเราจะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ก็คือแบบนี้ เอ้ยทุกคนเมื่อกี้เมย์หั่นมะนาวผิดนะ คือมันจะต้องเหมือนหั่นตามแนวของมัน แล้วมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้เลยอะแต่ตอนแรกคือเมย์หั่นแล้วมันเป็นแบบเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าลายมันจะต่างกัน อันนี้คือแบบที่ผิด อันนี้คือแบบที่ถูกนะครับ ถ้าถูกมันก็จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบเป็นเหมือนวงล้อรถอะอันนี้นะคะก็คือการหั่นเป็นแว่นแล้วก็จะหั่นแบบนี้ มันก็จะเหมือนแว่น อืม เฮ้ยแค่เห็นมะนาวก็อยากกินแล้วอ่ะทุกคน คือเมย์หิวแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปหั่นมะนาวที่เหลือต่อให้ครบทั้งหมดนี่เลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำยำของเรากันนะคะ เมย์คิดว่ามันไม่น่ายากนะ เพราะว่าคำว่ายำอ่ะมันคือการเอาทุกอย่างมารวมกันใช่ปะเพราะฉะนั้นเราก็จะลองมั่วๆ มันก็คงจะอร่อยเอง <laughs> เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่พริกป่นลงไปอีกประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง เติมน้ำตาลทรายไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เมย์จะใส่น้ำเปล่าต้มสุกลงไปด้วยนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ เมย์ชอบแบบเปรี้ยวๆนะ อันนี้ก็ปรุงตามใจชอบนะ แล้วก็ใส่มะนาวที่เราฝานเป็นแว่นๆไว้นะคะ ลงไปเลย แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะครับ เราจะใส่พริกขี้หนูป่นแบบจิ๋วๆลงไปด้วยนะคะ เพราะเมย์รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแซ่บนะคะ เมย์ต้องการแซ่บๆนะคะ อืม แซ่บเลยอันนี้ คือตอนแรกรสชาติมันจะเปรี้ยวนำใช่ปะแต่ตอนนี้มันออกเริ่มเผ็ดแล้ว แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำคัญมากก็คือ เอ้ยยังไม่สุดท้าย เกือบท้ายสุด ก็จะเอากุ้งลงไป ยัดกุ้งลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกกันอีกรอบนะครับ มันเหมือนจะแซบแล้วนะเมย์ว่ามันได้แล้วนะ มันน่าจะแซบแล้วอะโอเคทุกคนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวคั่วนั่นเอง ไม่งั้นมันก็จะไม่เป็นยำที่สมบูรณ์แบบนะคะ อ่าเมย์ลืมเปิดนะคะ ทุกคน มันไม่ใช่มุกนะ เฮ้ยกลิ่นหอมมาก ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ คนเลยครับอุ้ยหอมมากพอใส่ข้าวคั่วแล้วคือมันเป็นยำที่สมบูรณ์แบบมาก เย้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย ก็จะเทใส่ในถาดนี้เลยนะครับ มันน่ากินเหลือเกินทุกคน เฮ้ยนี่เป็นการกินยำกุ้งสดมะนาวแซ่บซี้ดครั้งแรกในชีวิตของเมย์นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เมย์ทำเองด้วย เราต้องจัดให้มันสวยงาม และนี่ก็คือยำกุ้งสดมะนาวแซ่บซี้ดนะคะ มันต้องเรียกว่าเป็นยำกุ้งสดหรือว่าเป็นยำมะนาว เพราะว่าไม่รู้ว่ามะนาวหรือกุ้งสดเยอะกว่ากันนะคะ คือเมย์คิดว่าน่าจะพอๆกันนะ เออ แต่แบบกุ้งเมย์ใหญ่มากอะคือเราทำเองใช่ปะเราก็จะเลือกกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ <laughs> แต่ก็ใหญ่ได้เท่านี้แหละค่ะ เพราะว่างบหมดแล้วทุกคน <laughs> ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้เมย์ก่อนดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะได้มาทำอาหารอีกนะ เย้โอ้ทุกคนดูไซส์บาลักเลย มันต้องจิ้มน้ำซอสอะไรหรือเปล่าอ่ะ อาจจะไม่ต้องนะคะ แต่เมย์ไม่รู้ว่าที่เราทำมันเข้มข้นพอไหมอะลองกันนะ อืมมันไม่ค่อยเผ็ดเลยนะทุกคน มันอร่อยอะ อืมลองมะนาวไหมมะนาวมันจะขมไหมเมย์ไม่เคยกินทั้งเปลือกอะเขากินทั้งเปลือกเลยปะ อืม มันไม่ขมเลยทุกคน มันเป็นมิติใหม่แห่งการกินมะนาวมากเลย ต้องกินคู่กันหรือเปล่า มันแซ่บจริงๆด้วยทุกคน ทุกคนเมื่อกี้แม่แอบไปเติมพริกมาเห็นปะข้างบนมันจะดูแซ่บขึ้น แต่เมย์รู้สึกว่ารสชาติมะนาวมันแอบแปลกๆนิดนึงนะ หรือเมย์อาจจะไม่ชินกับการกินทั้งเปลือกปะเออมันแบบ แปลกๆอะ แต่มันก็เปรี้ยวๆดีนะ นี่จะมากินกุ้งต่อนะครับ ไม่ชอบกุ้งที่สุด อืม วิธีการกินที่ถูกต้องน่าจะต้องกินกุ้งกับมะนาวพร้อมกันปะ แต่เมื่อกี้เมย์แอบไปใส่พริกมาเพิ่มขึ้นแล้วนะ มันก็เลยดูแซ่บขึ้นนะคะ รสชาติมันก็แซ่บขึ้นด้วย ตอนแรกที่เราทำมันจืดไปนิดนึงนะเมย์ว่า อืม ลองแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีกว่า นี่ ซึ่งนี่ก็คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ นี่ทุกคนฟังเสียงกุ้งนะ จุ่ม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 กุ้ง เปรี้ยวมากๆ อารมณ์คล้ายๆแบบกุ้งแช่น้ำปลา ก็คืออร่อยอะ ถ้าใครชอบอะไรแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆน่าจะชอบมากอะ ไม่ยังรู้สึกไม่ค่อยชินกับเปลือกอะ มันพอกินไปเรื่อยๆมันก็เริ่มรู้สึกขมอะ แต่ตอนแรกมันไม่ขมนะ แต่ตอนนี้เริ่มขมแล้ว แต่มีชอบกุ้ง อืม เนื้อแน่นมาก โอ้ยทุกคน ตอนนี้ตีสี่แล้วอะ อันนี้คือข้าวเช้าของเมย์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นข้าวเช้าแล้วกัน ไม่ได้กินดึกเนาะ กินเช้า ไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าใครโสดอยู่อะก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ากุ้งก็โสดเหมือนเรา เปรี้ยวอะ อื้อหือ มะนาวเปรี้ยวมาก จะกินกุ้งอีก ฟินมากทุกคน แม่อิ่มไม่ไหวแล้ว อิ่มมากตอนนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้เมย์ก็อิ่มมากๆมากๆมากๆแล้วนะคะ ก็สมใจอยากแล้วนะ อยากกินแซ่บๆซี้ดๆเปรี้ยวๆจี๊ดๆใช่ปะก็ได้กินสมใจแล้ว ก็คือฟินและคืนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เมย์ก็คงอาจจะกลับมาทำกินเองเล่นๆบ้างนะ มันก็รสชาติก็โอเคนะ มันก็คล้ายๆพวกยำส้มตำอะไรอย่างนี้เลยอะอืมซึ่งจริงๆเมย์ก็ชอบพวกยำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ แต่แม่ไม่ค่อยอยากให้กินบ่อยเพราะแม่บอกว่ามันไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าทำเองก็ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม นั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเมย์จะอำลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นเมย์ทำคลิปอะไรดี กินอะไรดีทำอาหารอะไรให้ดูอีก คอมเมนต์บอกเมย์ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเข้าไปอ่านนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด like กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย